สวัสดีค่ะ วันนี้ idea2click นะคะ ก็ หลายท่านได้โทรสอบถามว่าทำไงดี บางทีลืมดูเคสเรซิ่นนะคะ แล้วแบบว่ามันย้อยแบบนี้นะคะ ย้อยเกินแบบนี้ทำไงดีแห้งไปแล้ว ปกติถ้าแห้งแล้วจะแก้ไขอะไรไม่ได้เลยนะคะ แต่วันนี้ทาง idea2click เนี่ยค่ะมีเครื่องมือเด็ดแนะนำให้นะคะ เป็นเครื่องเจียนรุ่นใหม่นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เครื่องเจียนเคสรุ่นใหม่ที่สามารถเจียนขอบเคสเรซิ่นที่เกินออกมาได้นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ตรงที่ว่า หัวพิมพ์นี้จะเป็นตัวเหมือนกับหินขัดนะคะ หินเจียนนะคะ ในกล่องหนึ่งของเราเนี่ย ตัวนี้สามารถชาร์จแบตได้นะคะ ไม่ต้องใช้ถ่านใช้แบตได้หลายชั่วโมง แล้วเราก็จะมีกล่องจะมีหัวเปลี่ยนหัวเจียนเปลี่ยนให้ด้วยนะคะและมีที่ทำสะอาดให้สาธิตให้ดูนะคะว่าวิธีการใช้งานง่ายมาก ตอนนี้เราก็ดูเคส ถ้าสมมติเคสเรซิ่นเราอ่ะแข็งเกินแบบนี้นะคะ เราจะขัดไงให้เรียบนะคะขัดให้เรียบเดี๋ยวเราดูอันนี้ก่อนสมมติอันนี้นะคะนี่มีเกินมานิดนึงอย่างนี้เห็นไหมคะ มันแห้งไปแล้วเผลอวางนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายๆเปิดอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ขัดเจียนธรรมดาง่ายๆนี่เอง นะคะขัดเจียนธรรมดาง่ายๆนะคะเบาๆ เพราะว่าเรซิ่นเมื่อแข็งตัวแล้ว มันจะแก้ไขไม่ได้แต่อันนี้เราสามารถเจียนและแต่งได้นะคะ สมมติตรงนี้เราเห็นว่า มันไม่เรียบแล้วก็ขัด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 ให้เรียบๆอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะขัดได้จะเป็นสีขาวอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะคะนี่จริงๆแบบนี้นะคะ เราขัดให้ตัว เรซิ่นที่แข็งตัวแล้วออกไปก่อนนะคะ แล้วก็ดูให้เรียบๆก่อนนะคะ โอเค ตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ไม่เรียบใช่ไหมคะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ตรงนี้ไม่เรียบนะคะ ไม่เรียบ แล้วก็ขัดตรงๆนี้เลยนะคะ ง่ายๆนะคะง่ายๆนะคะ ขัดธรรมดาง่ายๆแค่นี้นะคะ โอเค เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะเห็นว่ามีผงขาวๆนี้ไม่เป็นไรนะคะ ตรงที่รอยที่เราขัดเนี่ยจะมีสีขาวอย่างนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นน้อยๆนะคะ เราก็สามารถใช้น้ำยาเคลือบเล็บที่เป็นสีใสนะคะ สามารถแต้มเคลือบได้ง่ายนะคะ แต้มเคลือบรอยนะคะ แต้มเคลือบง่ายๆนะคะ แต้มเคลือบแบบนี้ แล้วเกลี่ยๆนะคะ แค่นี้นะคะที่เราทำที่เราเกินมาเนี่ยเราสามารถแต่งนี่สวยงามเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าลูกค้าเจอปัญหาที่ย้อยเยอะ ลูกค้าขัดให้เรียบ ลูกค้าก็สามารถเอาเคสเลยเอาน้ำยาเรซินราดทับใหม่ได้นะคะ แต่นี่คือเป็นการเคลือบอย่างรวดเร็วในกรณีที่เราเสียนิดๆหน่อยๆนะคะแต้มนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะโอเค ตรงนี้นะคะเห็นเป็นขอบขาวอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็แต้มน้ำยาเคลือบเล็บนะคะ ที่เป็นใส ลูกค้าจะเอาเลือกแบบที่มีมุกมีกากเพชรอ่อนๆสีเงินก็ได้นะคะ แต้มเพื่อความกลมกลืน แค่นี้เองนะคะ ผลงานที่เราเสียของเราก็จะสวยงามเหมือนเดิม
สนใจติดต่อเราได้ที่ 085-240-6098 083-034-0895 www.idea2click.com หรืออีเมล idea2click@gmail.com idea2click จินตนาการที่ไม่สิ้นสุด